ตอนนี้เราจะวิเคราะห์เป็นคนละ เป็นบุคคลละไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับผมพูดถึงก็จะมีตัวละครอยู่2ตัวก็คืออับราฮัมใช่ไหมครับกับโลทแต่เราจะไม่พูดถึงอับราฮัมที่ผมบอกไปในตอนเทศนาแล้วว่าเขาเป็นผู้ใหญ่อับราฮัมก็ยินดีที่จะให้โลทเลือกสิ่งที่หลานอยากได้ก่อนเพื่อแก้ปัญหาแต่ทีนี้เราจะมาดูชีวิตของโลทพี่น้องหลายคนอาจจะเคยเทศนาเรื่องนี้แล้วนะครับผู้ใหญ่ต่างๆอาจจะเคยได้ยินคำเทศนาในหัวข้อนี้มาบ้างแล้วนะครับมองใกล้คิดแต่เรื่องเฉพาะหน้าคนสายตาสั้นในความเป็นจริงเนี่ยเปรียบเทียบเหมือนคนที่คิดหลายหลายเขาบอกว่าคนไทยเก่งในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจริงๆมันน่าอายนะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ได้วางแผนแต่แก้เอาปัญหาเฉพาะหน้าแม่มีให้ผมไหม 2,000 อ้าวเอาทีไปอ้าวผมอ้าวพี่มีให้ผมไหม 2,000 ให้มันผ่านเดือนนี้ไปก่อน พอเดือนหน้าอ้าวผมไปยืมของคนนั้นมาคืนแม่เอานี้มาคืนพี่เดือนหน้าอามีไหม พี่น้องคิดว่าเรื่องนี้เรื่องจริงไหม
ไม่รู้ไม่มีประสบการณ์
โอ้โหมันเยอะแยะเลยครับยืมคนนั้นใส่คนนี้ที่ผมเล่าให้ฟังเพราะมันเป็นประสบการณ์ของหลายหลายคนนะครับที่ผมบอกว่ามันก็น่าอายถ้าเราเป็นคริสเตียนและทำอย่างนั้นนะครับแต่ก็ไม่ว่ากันนะเราไม่ตัดสินพี่น้องนะครับ คนสายตาสั้นคือคนที่คิดแต่เรื่องเฉพาะหน้าไม่ได้วางแผนไม่ได้มองการไกลไม่ได้เตรียมอะไรไว้สำหรับตัวเองในชีวิตของบางคนมีปัญหานะครับโลทเนี่ยถ้าพี่น้องจะคิดถึงโลทโลทเป็นตัวแทนของคนชอบธรรม ข้อแรกที่อยากจะชวนพี่น้องเปิดหนังสือ2เปโตรครับพี่น้องจะใช้แปลเดิมหรือแปลใหม่ก็ได้ครับ2เปโตรบทที่2ข้อที่7ครับใครเจอแล้วช่วยผมอ่านหน่อยมีไหมครับใครมีพระคัมภีร์เปิดเจอก็ช่วยผมอ่านได้ข้อ7 ครับ
บทที่ 2ข้อ7
บทที่2ข้อ7
และได้ทรงช่วย โลท คนชอบธรรมนั้นให้รอด ผู้ที่ได้มีทุกข์เป็นอันมากเพราะการประพฤติลามก ของคนชั่วเหล่านั้น
ข้อนี้บอกว่าขอบคุณครับพี่หยองโลทเนี่ยเป็นคนชอบธรรมนะครับโลทไม่ได้เป็นคนชั่วนะครับเมื่อกี้เราฟังคำเทศนาดูเหมือนว่าโลทจะอันนี้นะอันนี้ใช่ไหมที่จริงพระคัมภีร์บอกว่าโลทเป็นคนชอบธรรมคนชอบธรรมหมายถึงเป็นคนที่พระเจ้าโอเคพระเจ้ายอมรับชอบธรรมนะครับเป็นคำของศาลดิไคโอซูเนสในภาษากรีกหมายถึงคนที่ศาลตัดสินแล้วว่าถูกต้องแต่ปัญหาของโลทเป็นเหมือนกับคริสเตียนหลายคนเราได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูแล้วแต่ตาสั้นสายตาสั้นบ่เห็นหุง <laughs> สายตาสั้นคือคนที่คิดเอาตัวเองให้รอดตอนนี้แต่ไม่ได้คิดถึงเรื่องระยะไกลนะครับเรามีคริสเตียนเยอะเป็นอย่างนั้น ทรัพย์สมบัติในโลกเป็นเหมือนกับพืชที่มันคลุมเมล็ดนั้นจนกว่ามันไม่โต เมื่อพืชมันไม่โดนแสงแดดมันก็จะตายไปในที่สุดเหมือนกับคนที่เป็นคริสเตียนที่หลายครั้งเราจุ่มน้ำเราบัพติศมาและแต่เมื่อมาเป็นคริสเตียนแล้วไม่นานเราเจอพี่น้องแบบนี้เยอะ ทิ้งพระเจ้าไปเพราะเรื่องเงินเงินทองทองบางคนย้ายถิ่นฐานไปในที่ที่ไม่มีคริสตจักรเห็นไหมใกล้ตัวเราหรือยังครับ เลือกเอาเงิน ออกไปแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าแต่พระเยซูบอกว่าได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้อง
เสียชีวิต
เสียชีวิตของตัวเองจะมีประโยชน์อะไรครับมัทธิวบทที่16ข้อที่26สายตาสั้นมีคริสเตียนหลายคนสายตาสั้น โลทเป็นตัวแทนของคนชอบธรรมแต่สายตาสั้น พี่น้องอ่านหนังสือนั้นไปด้วยกันกับผมครับหนังสือเอเฟโซบทที่1หนังสือเอเฟโซบทที่1ครับข้อที่18ถ้าพี่น้องช่วยผมอ่านเร็วเราก็จะได้หลายข้อใครเจอแล้วเรียนเชิญครับ เอเฟโซบทที่1ข้อ18ในข้อนั้นนะครับเอเฟโซขอบคุณครับเอเฟโซบทที่1ข้อ18เปาโลอธิษฐานว่าขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นตาใจหมายถึงทัศนคติความคิด เป็นคนมองสิ่งที่อยู่ข้างหน้าให้มันชัดขอให้ตาใจของท่านสว่างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ทำไมต้องสว่าง เพื่อท่านจะรู้ความหวังใจแห่งการทรงเลือกนั้นเป็นอย่างไร และรู้ว่าสง่าราศีของพระองค์สำหรับสิทธิชนมีสง่าราศีอุดมบริบูรณ์เพียงใด เปาโลกำลังพูดถึงพี่น้องคริสเตียนที่ ไม่ว่าความลำบากอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเราควรจะมองปลายทางของเราครับว่าเมื่อเราหลับตาตายจากโลกนี้เรามีมรดกขนาดไหนในเมืองสวรรค์ เราลาจากโลกนี้เราทุกคนรู้ว่าเราเอาอะไรไปไม่ได้อยู่แล้วเรารู้แต่บางครั้งเราสายตาสั้น เราสายตาสั้นไป เปาโลเขียนเอเฟโซเพื่อที่จะหนุนน้ำใจพี่น้องว่าพี่น้องครับเมื่อคุณเจอความยากลำบากคิดถึงปลายทางของชีวิตอย่าคิดถึงแต่ให้มันผ่านไปผ่านไปเอาชีวิตรอดเศร้าที่สุดเรื่องเศร้าที่สุดก็คือเวลาได้ผมถามพี่น้องว่าพี่น้องคนนี้อยู่ไหนแล้ว และได้ข่าวว่าเขาไม่อยู่ในคริสตจักรแล้วพี่น้องครับนั่นคือเรื่องเศร้าที่สุดในโลกนะครับ พี่น้องที่ทิ้งพระเจ้าไปเนี่ยมันเศร้าที่สุดในโลกนะครับ โลทคือตัวแทนของคนที่สายตาสั้นแม้ว่าเขาจะเป็นคนชอบธรรม แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่พระเจ้าบอกว่า ชอบธรรมแต่เขาเมื่อกี้ผมลืมให้พี่อ๋องอ่านพี่อ๋องอยู่ไหมครับ ขออ่านข้อที่8ครับพี่2เปโตรบทที่2ข้อ8 7บอกว่าโลทเป็นคนที่ชอบธรรม นะครับ และพระเจ้าได้ช่วยโลทออกมา ขออ่านข้อที่8ครับข้อที่8ที่พี่อ๋องอ่านเมื่อกี้ โลทเป็นคนที่ชอบธรรม ซึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางเขาเหล่านั้นเขาเหล่านั้นหมายถึงใครถูกต้องแล้วครับแต่ที่ไหนขอโทษ
โซโลโมลา
ที่เมืองโสโดมเมืองโกโมราถูกไหมครับ โลทเป็นคนชอบธรรมและเขามีความทุกข์มากเมื่อเขาเห็นความชั่วของชาวเมืองโสโดมกับเมืองโกโมรา แต่คำถามพี่น้อง ใครตัดสินใจเดินเข้าไปในเมืองนั้น ตัวเขาเองเราที่เป็นคริสเตียนบางครั้งเนี่ยเราตัดสินใจเองผมว่าหงุดหงิดมากบางครั้งพี่น้องมีปัญหาเรื่องเงินและอยากให้คนอื่นช่วยพี่น้องไม่ช่วยก็โกรธพี่น้อง ผมถามว่าเวลาคุณ มีการตัดสินใจเรื่องเงินเนี่ยคุณปรึกษาใครบ้างปรึกษาพี่น้องไหม ผมไม่ได้ระบายนะพี่น้องอย่าเข้าใจผมผิดผมเอาเรื่องจริงมาพูดเพื่อที่จะให้พวกเราเห็นภาพไม่ต้องเสแสร้งอะไรกันเลยครับเวลาเรามีปัญหาเราไม่เคยปรึกษาพี่น้องแต่ว่าเมื่อเราเจอปัญหาหนักเราขอพี่น้องช่วยพี่น้องไม่ช่วยก็โกรธเป็นคนที่เลือกเอาแผ่นดินที่เขาถือว่าอุดมสมบูรณ์ จริงไหม อับรามให้โลดมองดูก่อนพี่น้องเปิดหนังสือเจเนซิสครับบทที่13ที่เราดูเมื่อกี้อับราฮัมให้โลดเลือกก่อน ให้หลานเลือกก่อนข้อที่11ครับโลดจึงเลือก ที่ราบริมแม่น้ำยาราเดนเป็นส่วนของตน อับราฮัมบอกว่าถ้าโลดไปทางขวาอับราฮัมจะไปทางซ้ายดังนั้น โลดก็เลือกเอาที่ราบริมแม่น้ำ เสร็จแล้วก็ทำไมโลดก็ยกเดินไปทิศตะวันออก เขาทั้งสองก็ แยกกัน ลุงกับหลานก็แยกกัน แต่ถ้าพี่น้องอ่านลงมานิดนึงในข้อที่13ฝ่ายชาวเมืองสโดมนั้นเป็นคนบาปชั่วลามกจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า โลดเลือกเอาแผ่นดินคานาอันที่อยู่ติดริมแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์แต่โลดไม่ได้คิดถึงว่าคนที่อยู่ที่นั่นเป็นยังไง ที่ผมบอกนี่คือคนตาสั้น สายตาสั้นครับ หลายคนพยายามจะเอาของเนื้อหนังก่อน